อ้ายจนทนเศร้า แม่งสบายใจเลย พ้นพ้นแล้ว พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว เมื่อวานไม่ได้อีก แม่นน็อตวันแหวน โอ้ สบายใจ
นี่อย่างละสบายใจยังไง
คนดวงดีเนาะ ไปขี่กับพ่อเฮ็ด อันนี้คนดวงดีมาเล่นกระถือเลขได้เลขได้เงินฉันแล้วเพิ่น
ถือเลขพุ่นน่ะ
พูด สามหนึ่งแล้วครับเลขท้ายครับ
โอ้อีหลีตัวนี้แหม เอออย่าเฝ้าดีใจ
เอา
มันแซงได้ก่อนนี่บุญมาซุปเปอร์ชั่วนี่
โอ้ แบบ ตัวนี้ต้องต้องซื้ออะไรมาอีกนะ
คือยัง
กากน้ำตาล สาม สามสามลิตรนั่นแหละสามลิตรสามกิโลต่อหนึ่งซองมาหมักด้วยกันแบบเจียจางคือ ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ยพ่นได้เลย ปรับสภาพดิน
โอ้ ของสั่นเลยบ่
ได้คือจะแบบ แบบไอ้อีหยังคนละเข้มข้นนะครับอันนั้นก็สิหมักไว้อยู่เป็นอาทิตย์
อ๋อ
ต้องเอาไปพ่น โอ้ยอย่าหัวนี่ให้อ่านเอานี่เพิ่นบอกบัด
โอ้
ได้เข้าหนังสืออยู่บ่ นี่นะ
โอ้
มาออดซ่อนน้ำเน็บอย่างนี้ไหม โอ้ย
เออถือดีตัวนี้
เซ็ตเลยยังวะ
ไปได้มาใส่ล่ะไปดี
วายคนดวงดีเนาะเช่นไหนมันก็ได้ กินหยังเจ้าผู้ใหญ่
เอาจักขวดหน่อยซะเนาะ
กูจอก เล่นไงไปเลย
ขวดใหญ่เลยทีเดียวนี่
ไว้
โอ้โห
แต่น้ำสลายแดงก็กระถ้อยเขามาส่งเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โหโทษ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 
เว้ย คนเฮา
ป้า
เว้ย
ตัว
ไม่อยากพูด
สิบปีที่ศาสตร์เขาก็ถือเลขนี่
แม่นไม่เคยซื้อจักเทีย
คัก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 
สาบานน้ำบ่ตายอันนี้ก็บ่ได้ซื้อ
เอา
บ่ต้องห่วงบ่ต้องถาม <laughs> คนเฮา บ่บ่ชอบการพนันแหม
เออ โอ้
แต่คันได้มากก็เอาเด้อ
เพราะมันอารมณ์ดีแหละแม่เนาะ
วาย เติบหนึงอยู่เด้อ
เออ
ห่วยมื้อนี้เว้าซื่อเด้อ มันจะเป็นน้องฟ้าบ่วะ ว้าว
ห่วย เมื่อกี้พญาเดชนี่เดี๋ยว
ไหวเบิดจังได๋เดี๋ยวนี้ในร้านของมันเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมาอีกทีเบิดแล้วเด้นี่
โอ้ยมันสิไปเอาหยังก็ยากเนี่ยประเภทเหล้าซ้ำสิกินนี่
อ๋อผมก็ถ่ายไปแล้ว
ดินิ้วมันมาโลดดะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปเอามาเบิดแล้วไปเอามา
พ่อใหญ่
อ๋อ
ว่าเอากิน
ว้าย
เจ้าสั่งน้ำสายแดงบ่
เออ
เขาฝากไว้มาให้เจ้านี่ แม่นบ่นี่บุญมาพันดวง
เออแม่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  มัน
อ๋อ คือได้กินเหล้าแท้อยู่นี่
โอ้ยคนมันหมานเนาะ อืม อัน บ่บ่ใหญ่ไปถือเงินมา
อ่า
กูจ่ายเป็น ลอตเตอรี่ได้บ่นี่
ลอตเตอรี่บ่อยู่นี่
ถือลอตเตอรี่แล้วธรรมดาบ่คน
เอา เอาของเจ้านี่
เอ้ย
คือว่าไปเอาเองวะ
สองพันพุ่นเด้
อืม
สองพันเขาไปคืนกันพร้อมป่ะนี่
คน เจ้าไปขึ้นเงินเอาพ่อใหญ่บ่ไปมือนี่
เออ ว่า
อืม อืม
เฮ้ยเขาเอาร้อยละสองได้พอไง
บ่ว่าจะร้อยละสองผู้หญิงฮอดร้อยละสามพุ่นน่ะ
สองพันสองสองสี่เหลือพันเก้าหกสิบ
เออ
เอาอันพันสองเก้าสิบอันนี้นะ
อันนี้ เออ
เอาเหลือหันได้สั่น
เหลียหันเลี้ยวแต่มึงเสียด จัดรถหลานจัดรถน้อง
ใจดีแท้วะ
ไปเลยจัดรถเพื่อน
เอาทั้งหลานทั้งน้องมีเพื่อนมาเนี่ย
เออ
นวดเพื่อนละบัดนี้
เออเนาะ
เฮ้ย
เดือนเดือนเดือนยังเดือนนี้
เดือนกรกฎา
กรกฎา
เออ
ปียัง
หกเจ็ด
เฮ้ย
หนึ่งมีนาคม หกหก
เฮ้ย
ว้า
ว้าย
โอ้ย
เจ้าเบียร์มา
เฮ้ย
โอ้ยพญายเดชจะไป
มันบ่ได้
เออ
มาสายเรียกอ่ะ
กู เคยเก็บได้อยู่ข้างทาง
โอ้เรียกมาถึกไปใจเขาได้เจ้า น่าจะแสดงเขาน่ะ
โอ้ย
เก็บได้อยู่ข้างทาง
อือ
โอ้ยพ่อก็ถิ่มเด้อ
มา
เดือนกรกฎาเดือนมีนาโอ้ยปีหกหก
นี่สิเด้อ เจ้าใจแทนข่อยเด้อ
ใจอ่ะ
นี่ล่ะ
ตาเรา
ค่าเหล้ากับค่าน้ำชาลายแดงนี่ล่ะ
ว้ายเขาจ้างในของเจ้าเนาะ
ข่อยบ่ยากน้ำดอกข่อยสิกินเองอันนี้เด้อ เด้อเด้อเด้อพ่อใหญ่เด้อ เด้อ
เอา เอา
เด้อเด้อ